ค่ะที่สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะคะได้มีการจัดประชุมวิชาการปัจจุบันสู่อนาคตการผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาสมรรถนะสูงเพื่อการพัฒนาประเทศสื่อสารส่งเสริมสู่การพัฒนา ที่โรงแรมนิภาการ์เด้นค่ะว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดานะคะเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการประชุมวิชาการปัจจุบันสู่อนาคตการพัฒนาและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาสมรรถนะสูงเพื่อการพัฒนาประเทศสื่อสารส่งเสริมสู่การปฏิบัติ พร้อมด้วยผู้บริหารจากสถานขออภัยค่ะพร้อมด้วยผู้บริหารจากสถานศึกษาภาครัฐสถานศึกษาเอกชนผู้บริหารจากสถานการศึกษาอาชีวศึกษาและศูนย์ส่งเสริมอาชีวศึกษาภาคใต้เข้าร่วมโดยการประชุมโครงการในครั้งนี้นะคะเป็นการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาและก็5นโยบายหลักนะคะเพื่อให้มีแนวทางในการจัดการศึกษาให้เกิดความเชื่อมั่นและสร้างความมั่นใจให้กับสังคมพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาสมรรถนะสูงและก็นำไปพัฒนาประเทศ
ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเปิดเผยว่าเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่จะยกระดับการจัดการอาชีวศึกษาในระดับภูมิภาคเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และเข้าใจร่วมกันโดยเฉพาะการเน้นย้ำกับทุกคนที่เกี่ยวข้องกับแนวทางที่จะร่วมกันดำเนินงานจึงได้เกิดการประชุมในครั้งนี้และมั่นใจว่าการสื่อสารในข้อมูลที่ถูกต้องความเข้าใจร่วมกันเป็นปัจจัยความสำเร็จของงานที่จะนำไปสู่การพัฒนาการศึกษาที่ยั่งยืนได้ดำเนินการหลายโครงการสำคัญไปแล้วเช่นการขับเคลื่อนศูนย์อาชีวะช่วยประชาชน Fix It Center และได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากพี่น้องประชาชนค่ะ
ค่ะก็ถือได้ว่าเป็นการพัฒนาเพื่อการ ต่อยอดที่มั่นคงนั่นเองนะคะ